I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
มามีเอาเริ่ม
ยังไงวะ
สองสาม
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
เบสเอ้ยเบสเบสเดี๋ยวเบสอัดหน้าจอหน่อยหนึ่งสองสาม
มามีของผมหน้าเปลี่ยนไปทุกๆวัน
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมสักวันไม่รู้เป็นเพราะอะไร
นั่นไง
ป้าป้าของผม ไม่อยู่บ้านสักวันออกไปทีไร อ้างว่าไปหามามี อะไรต่อเดียว บอกว่าไปไม่นาน แต่กลับมา11 โมง
เออ
มันน่าโดน
ตีนจริง
<laughs>
ไอ้เป๊กคุก
ๆ
เอาเว็บมาได้มา
จำฮุกมาได้อ่ะ
เอามาเลย
ป้าป้าทำไมทำอย่างนี้
เฮ้ยเรารู้แล้ววะ
เอาแล้วมึงแต่งเองไงเนี่ยป้าป้าทำไม
ป้าทำไม
ทำ
แบบนี้
เออ
ไอ้หน้า
ไอ้หน้าหมี
หน้าหมี
ไอ้หน้าหมี
เออ
เอา
ป้าป้าทำไมถึงทำอย่างนี้
เออ
ปล่อยให้มามี รอทั้งคืนไม่เห็นใจ มาไม่คนละเนื้อพวก
โอเคเอาต่อลูกไหม3 4ไป ป้าป้าทำไมถึงทำแบบนี้
ไอ้เต้า
มามี รอทั้งคืน
ป้าทำไมถึงทำแบบนี้
ไอ้เต้าหน้าหมี
หน้าโดน
จริง
อะไรอ่ะ
โด
บอกว่าเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับล่อไป11 โมง
ไปทำอะไรมา หน้ามี
หน้าหมี หน้าหมี
บ้าหมี
หน้าหมี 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 จริงๆป้าป้าหน้าหมี
ไอ้หน้าหมี
โอเคจบเพลงครับ
มามีของผมหน้าตาเปลี่ยนไปทุกๆวัน
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
หน้าไม่เหมือนเดิมสักวันหรือเป็นเพราะฉันจำผิด ป้าป้าของผมก็ไม่รู้ออกไปไหนทุกวัน
เอากลับมา11 โมง
เปลี่ยนแม่ผมทุกวันไม่ได้สนใจ
ต่อนะ
แต่งสดอะไรต่อดีวะ
เออต่อไปละกลับ11 โมงทุกวัน
ป้าป้าไปเที่ยวมา กลับมา11 โมง
เออ
มีอะไรจะพูดหรือเปล่า
เอาวางตรงนี้นะ เอาเลย
โยโย่อย่าอยู่นั่นเหรอ ช่อง เดี๋ยวนี่อยู่นี่
เดี๋ยวได้ต่อเดี๋ยว
เปลี่ยนนะเปลี่ยนไปกัน
นี่ไงนั่งอยู่ว่าพี่จอยนั่งอยู่
บอกว่าไปแป๊บเดียว
บอกว่าไปแป๊บเดียว
มา11 โมง
บอกว่าไปแป๊บเดียวแต่กลับมา11 โมง
มันน่าโดน
มันน่าโดนตีนจริงๆ
ไป ว่านทูดที่
ทำไมป้า ถึงทำอย่างนี้ ปล่อยให้มามีรอคอยทั้งคืน
ลงที่ลงที่
ทำไมป้า ไม่นึกถึงมามีเลย
ทำไมป้านามีแบบนี้
นะเลยนะ
หน้าหมี
หน้าหมีหน้าหมี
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 หน้าหมี
หน้าหมีโอเค
นามี
หน้าหมี หน้าหมี หน้าหมี
โอ้โอป้า
หน้าหมี
หน้าหมี
หน้าหมี จริงๆป้าหน้าหมีจริง
เอ๊จบเพลงจบแล้วเพลงอะไร
ครับเพลงหน้าหมี
ๆเป็นไงเต้าเป็นไงเต้า
หน้าหมี
เพลงป้าหน้าหมี เนี่ยน่ารักน่ากินโอเค เนี่ยก็น่ารักน่ากิน
โอ้ยพักก่อน
อ้าวห่วงแล้วหนึ่ง ห่วงแล้วหนึ่ง
ห่วงแล้วหนึ่ง
พี่น้องอะไรจะห่วงขนาดนี้นะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไอ้ต้าเห็นได้
ไอ้เต้าเป็นได้ดีดีดี
ไอ้เต้าหน้าหมี
แต่งเพิ่มแต่งเพิ่ม
เต้าหน้าหมี
ไอ้เบิร์ดเพลงอะไรเพลงนี้ใช่ไหม
เออต้องแต่งเพิ่มนะไอ้เต้าหน้าหมี
ไอ้ต้าหน้าหมี
เห็นมีไม่ได้จริงๆ
ลาลา ลาลา
เห็นหมีดีกว่าจริงๆ
ลาลา ลาลา ลาลา
เห็นอะไรมีคนไม่ได้จริงๆ
ลาลา ลาลาลา
เห็นอะไรนุนนุนไม่ได้เลย
ลาลา
ย้ำ
เย็บมา
เห็นรู้ไม่ได้เลย
มุดเก่ง
มุดเก่ง
เห็นรู้แล้วปีอย่างเดียว
พูดอะไรก็ได้อย่าให้เข้าตัวเอง
เ
เมื่อคืนคุณไปไหนมา
ไม่ต้องพูด
พูดไม่ได้
เดี๋ยวนี่
เมื่อตะวันลับไปชีวิตใคร
เอ้ยไม่บอกว่าไปเปลี่ยนเพลงเลยเนี่ย
คนหาทางไปรอแสงตะวันรุ่งอรุณแสง
อย่าอะไรครับ
ได้รู้ว่าโลกนี้มันคงเกินไป
เขาคิดมีแค่คนเดียวเหรอ
ไปดู พอหลังเลยได้รู้
ว่า ใครลงเลยแล้วใครเล่นแล้ว
เรา
ใครลงเล่นแล้วอ่ะ
เรากิฟมีแค่คน
ใครเกงผมอ่ะน้องกิ๊บมาอ่ะน้องกิ๊บมาอะไรวะ เฮ้ย
ตอนแรกก็คิดจะคบ
เล่น
เราชอบจังเลยอ่ะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ย ว่าเขาไม่ได้รักกันอะ